วันนี้ครูให้ตัวอย่างไปหนึ่งความเชื่อ ซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะทำอะไรบางอย่างด้วยกัน แต่อันนี้ครูจะให้เทคนิค step 9 step นี้ เพื่อคุณเอาไปใช้กับทุกความเชื่อในชีวิตของคุณได้ ทุกความเชื่อที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คุณดูเลย เวลาที่คุณอยากจะหาความเชื่อคุณก็เลือกมาข้อที่1เลือกเป้าหมายที่อยากทำแต่มีความเชื่อบางอย่างขวางเราไว้ เช่นอย่างสมมติคุณหมอบอกว่าหมออยากจะเติบโตขึ้น อยากจะไปได้อีก แล้วหมอมีความเชื่อที่กั้นหมอไว้ว่า แต่เราอาจจะไม่เก่งพอหรือเปล่านะคะ step ถัดมาดึงความเชื่อนั้นออกมา ฉันเชื่อว่าฉันอาจจะไม่ได้เก่งพอนะคะ แต่ครูชอบคำว่าอาจจะของหมอนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะคุณยังไม่ได้เชื่อมัน 100% ข้อนี้คือดีมาก ความเชื่อจะเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อคุณต้องสงสัยมันก่อนว่าจริงไหมวะ ฉะนั้นการที่หมอแบบเอ๊ะแล้วฉันเก่งจริงไหม แสดงว่าคุณก็ยังไม่ได้ตัดสินว่าซ้ายหรือขวานะคะ เวลาที่คุณดึงความเชื่อออกมา เช่นคุณเชื่อว่า ฉันอาจจะไม่ได้เก่งจริงจากนั้นหาหลักฐานนะคะ หาหลักฐาน3ขาเลยว่าอะไรที่เราเคยเชื่อว่าจริง เช่น อาจารย์หมอคนนี้ช่วยเราอาจจะมีแค่อันเดียวด้วยซ้ำมั้งของหมออาจารย์หมอคนนี้ช่วยเรา หรือถ้าเป็นหมอคนแรก อาจจะเป็นด้วยว่ารุ่นพี่คนนี้ตำหนิเรา อาจารย์หมอเคยตำหนิเราเรื่องนี้นะคะ อาจจะมีสักขาสองขาว่าไป จากนั้นข้อที่4อันนี้สำคัญมากค่ะ พวกคุณต้องหาเหตุผลลึกๆที่ทำให้เรายึดความเชื่อนี้ไว้ หรือครูวงเรียกว่ากาว กาวคืออารมณ์ที่มันยึดขาตั้งโต๊ะเนี้ยกับฐานความเชื่อของเราไว้เห็นไหมเราอยากยกออกยกไม่ได้เพราะมันมีกาวตัวนี้ติดไว้ กาวตัวนี้คืออะไรรู้ป่ะ การได้แบบลึกๆในจิตของเรา เราแอบได้อะไรบางอย่างลึกๆ เราได้ฟีลบางอย่างลึกๆ ที่ดีด้วยนะ เมื่อเรายึดความเชื่อแย่ๆไว้ น่ากลัวนะ ข้อนี้คุณต้องรู้ให้ได้ เช่นอย่างสมมติว่าครูเงาะเชื่อว่าตัวเองเนี่ยไม่เก่งเลข สมมตินะ คุณได้อารมณ์อะไรเหรอที่มันเป็นบวกบวกที่ทำให้คุณเลือกที่จะยึดอันนี้ไว้ ครูก็เลือกที่จะไม่เรียนเลขไปเลย ไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องเลขเลยครูก็รู้สึกสบายใจที่ครูไม่ต้องรับผิดชอบก็ฉันบอกไปแล้วฉันไม่เก่งเลขฉันก็ไม่ต้องรับผิดชอบไงหรือเวลาที่เราพูดว่าเราไม่เก่งเลข เพื่อนเราเยอะดีเพื่อนเราเยอะดี เพราะถ้าเราบอกว่าเราเก่งเลขขึ้นมาเดี๋ยวเราจะโดดเดี่ยวอ้างว้างนะคะเราจะได้อยู่เป็นตัวตลกของเพื่อนด้วยกูไม่เก่งเลขกูไม่เก่งเลขเพื่อนก็หัวเราะไงเฮ้ยเราได้ความสนใจเว้ยหรือการที่ครูเงาะบอกว่าครูเงาะไม่เก่งเลข มันอาจจะทำให้ครูเงาะดูแบบเท่ขึ้นมาก็ได้ ดูเป็น artist serve need ข้อ artist ของครูเพราะฉันเป็น artist อะฉันไม่เก่งเลขทำให้ไอ้พวกเก่งเลขมันดูเนิร์ดอะไม่เอาหรอก เห็นป่ะแม้กระทั่งความเชื่อที่เป็น negative แล้วเราเลือกยึดไว้เพราะลึกๆเราได้อะไรบางอย่างกับมันอยู่ คุณเลือกที่จะเชื่อว่าคุณไม่เก่ง เพื่อที่อะไร เพื่อที่คุณจะได้มีหลักยึดว่า ฉันจะได้ไม่ต้องพยายามมาก ฉันจะได้ไม่ต้องหวังเดี๋ยวมันผิดหวังอยู่ตรงนี้ comfort zone ดี ถ้าพยายามไปเดี๋ยวก็พลาดงั้นไม่พยายามเลยแล้วกัน comfort zone ดี ถูกไหมคะ นั่นนะคะคือสิ่งที่คุณแอบได้มันอยู่อย่างลึกๆฉะนั้นนะคะข้อที่5คุณต้องหาเหตุผลให้เจอเนี่ยตอนนี้ตอบตัวเองเลย คุณได้อารมณ์อะไรเหรอที่คุณจะเลือกเชื่อความนี้เลือกความเชื่อนี้ให้อยู่กับตัว คุณได้อะไรเหรอ จะได้ไม่ต้องพยายามบางคนนะ ให้ตัวเองเป็นแบบ เพื่อนล้อเยอะๆแล้วก็หัวเราะ แล้วก็แบบหนูไม่ชอบเลยคนชอบล้อหนูจริงๆหนูชอบครูมีนักเรียนครูคนหนึ่งมันชอบให้เพื่อนด่ามันชอบให้เพื่อนด่ามันแล้วมันก็บางทีมันก็โกรธแต่มันเวลาเพื่อนด่ามันก็หัวเราะเพราะอะไรเพราะทุกครั้งที่เพื่อนด่ามันรู้สึกว่ามันเป็นที่รัก คนบางคนไม่ยอมลดความอ้วนเลยลดไม่ได้เพราะฉันเชื่อว่าฉันลดไม่ได้ เพื่ออะไรอ่ะบางคนยึดไว้เลยขาโต๊ะที่หนึ่งคือถ้าฉันเชื่อไว้อ่ะ เวลาฉันอ้วนอ่ะ คนชอบล้อฉันอ่ะฉันจะได้รู้สึกว่าฉันเป็นที่รักว่าไอ้อ้วนไอ้อ้วนน่ารักฉันรู้สึกว่าฉันได้รับความสนใจ ฉันรู้สึกว่าฉัน ก็ได้กินของอร่อยๆฉันจะได้ไม่ต้องไปเหนื่อยงั้นก็อ้วนต่อไปสิคะอย่างนี้ไง เก็ตไหมคะเราทุกคนล้วนมีสิ่งที่เราแอบได้บนความเชื่อนั้นอยู่ใครอยากแชร์มั่ง พอพูดมาถึงตรงนี้แล้ว เฮ้ยหนูนึกออกเลยว่าหนูแอบได้อะไรอยู่มีไหมมีไหมโอเคโอเคนิตยา นัตติยาหรือนัตติยานะคะ แชร์ให้ครูฟังเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเนาะค่ะก็คือเป็นเรื่องของความเชื่อเรื่องของความรักนะคะว่าตัวเองเนี่ย เหมือนว่า มีความเชื่อว่าเรื่องความรักอะค่ะมันไม่มีอยู่จริง คือเหตุการณ์นั้นเกิดจากว่าหนึ่งคือ พ่อแม่เราเนี่ยแยกทางกันเราก็รู้สึกว่า เราเนี่ยเป็นจุดที่ไม่ดีอะค่ะมันเหมือนกับติดอยู่ในใจ แล้วก็ข้อที่สองคือเราคบกับใครแล้วก็เขาจะนอกใจตลอดอะไรอย่างเงี้ย สามก็คือ เราคิดว่าเราอะก็คือไม่มีใครเราก็อยู่ได้ ข้อดีของตรงส่วนนี้ก็คือว่าตอนที่พ่อไม่อยู่กับเราอะค่ะเราก็มีชีวิตที่ดีขึ้นแม่เราก็สบายใจขึ้นทำให้เรามีชีวิตที่ดีแล้วส่วนการที่มีเราคบกับคนอื่นนะคะแล้วก็ทำให้เขานอกใจเรา ตรงนี้ค่ะเอากลับมาคิดดูจริงๆแล้วอะเราอะต้องขอบคุณตัวเองที่เราอะ หลุดจากตรงนั้นมาได้อะค่ะ
โอเคทีนี้มันจะต่างกันนิดนึงนะคะ คุณณัติยาข้อที่มองหาข้อดีอันนี้ของคุณณัติยาคือแปลว่ากำลังมองหาข้อดีว่าเหตุการณ์นั้นน่ะ มันให้ผลดีอะไรกับชีวิตซึ่งอันนี้ดีแต่จริงๆแล้วข้อ4ของครูเนี้ยไม่ได้หมายความตามนั้นนะข้อ4อันนี้คือความเชื่อที่คุณณัติยาเชื่อว่า ฉันเนี่ย มีความรักที่ดีไม่ได้หรอก คุณเลือกที่จะเชื่อแบบนี้ มันจะทำให้ ในอนาคตคุณก็จะมีความรักที่ไม่ดี ฉะนั้นไอการที่เราเลือกที่จะเชื่อความเชื่อที่ไม่ดีนี้ไว้ลึกๆเราแอบได้อะไรจากมัน เราแอบได้อะไรทั้งๆที่เราไม่ชอบความเชื่อนี้นะ แต่ทำไมเราเลือกที่จะเชื่อมันไว้ลึกๆเราแอบได้อะไรจากมันเช่น เราจะได้ สมมุติพอเราบอกว่าเราเลือกที่จะเชื่อเราจะได้เลือกที่จะปิดตัวเองไม่กล้าออกไปเราจะได้อยู่ใน comfort zone ของเราไม่ออกไปเจอผู้คนไม่กล้าให้ตัวเองไปคบคนใหม่ๆ เพื่อที่เราจะได้ปลอดภัย แสดงว่ามันให้ความปลอดภัยเราไงเราถึงเลือกเชื่อ negative ต่อให้มัน negative แค่ไหนเราก็ยังเลือกที่จะเชื่อมันอยู่ ถูกไหมคะ นี่แหละเราต้องเห็นตัวนี้ก่อนว่า อ๋อ นางจิตนางจิต จริงๆแกแอบได้อยู่แกถึงยึดความเชื่อที่มันไม่ work นี้ไว้กับตัวเอง โอเคไหมคะ ทีนี้ค่ะถ้าเรามีความสุขกับการอยู่กับตัวเอง choice ข้อต่อมาคือ แล้วถ้าวันนี้มีคนดีๆเข้ามาหาเรา เราเลือกที่จะตัดสินปัดทิ้งเลยไหม หรือเราเลือกที่จะอยู่กับตัวเอง
ณตอนนี้คือเลือกที่จะอยู่กับตัวเองมากกว่าค่ะคุณเนาะ
โอเค
ว่า comfort zone ว่าตัวเองอ่ะ ยังแบบยังเข้มแข็งไม่พอค่ะ
โอเคเห็นไหมคะ สิ่งที่ครูกำลังจะบอกคือว่าถ้าคุณยังยึดความเชื่อนี้อยู่ เข้าไปข้อ5เลยนะคะทุกคนไปดูข้อ5เลยนะคะ ถ้าคุณยังเชื่อสิ่งนี้อยู่จะทำให้คุณสูญเสียอะไรในชีวิต ใช่สิมันได้นะ comfort zone มันได้อยู่แล้ว แต่เราจะสูญเสียอะไร เราอาจจะสูญเสียกัลยาณมิตรที่มาร่วมเดินทางเพื่อนร่วมทำมาหากินครูไม่ได้บอกว่าเราทุกคนต้องมีคู่นะฟังใหม่นะฟังดีๆนะครูไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องไม่มีคู่เพราะคนบางคนเขามีความสุขจริงๆกับการไม่มีคู่ก็ไม่จำเป็นต้องมีนะแต่ถ้าเราไม่มีคู่มาจากความกลัวอันนี้ไม่ได้ ต่างกันนะเลขาครูเงาะเขาเลือกที่จะไม่มีคู่เพราะเขารู้สึกว่า เขาอยากปฏิบัติธรรมแล้ววันนี้เขามีความสุขเขาสนุกกับการทำงานเขาไม่ได้อยากมีคู่จริงๆนะคะ อันนี้ happy แต่ใจเขาบอกว่าแต่ถ้ามีคนดีเข้ามาก็ไม่ปฏิเสธ เห็นไหมเพราะเขาไม่ได้กลัวถ้ามีคนดีๆเข้ามาแล้วมาสนับสนุนเป้าหมายก็ไม่ปฏิเสธแต่ว่าทุกวันนี้มีความสุขมากเลยค่ะครูนี่คือเลขาครูแต่ถ้าเมื่อไหร่ เราไปบอกว่าหนูไม่อยากมีค่ะเพราะหนูกลัวเจ็บ นั่นแปลว่าคุณต้องรีบแก้แล้ว เพราะถ้าคุณไม่แก้เดี๋ยวคุณจะเอาปัญหานี้มาเกิดใหม่ในชีวิตไม่ช้าก็เร็ว เราต้องรีบแก้ความเชื่อนี้ก่อน เราต้องรีบแก้ความเชื่อนี้ก่อนนะคะถ้าเรายังเชื่อสิ่งนี้อยู่ว่าเราไม่เก่งทำให้เราสูญเสียอะไรทำให้เราสูญเสียโอกาสที่จะสร้างงานแห่งชีวิตที่เราจะมีความสุขในการทำงานถ้าหมอยังเดากับตัวเองอยู่ฉันจะสูญเสีย การทำงานอย่างมีความสุขการเติบโตในอาชีพการงานของฉัน ถ้าฉันยังเชื่อสิ่งนี้อยู่ จากนั้นค่ะข้อต่อมานะคะ ข้อที่6ค่ะ แล้วเขียนเลยแล้วความเชื่อไหนล่ะที่เราอยากเอามาทดแทนความเชื่อนี้ที่เป็นความเชื่อที่ดีอันนี้สำคัญแล้วนะคะ เช่น ฉันเชื่อว่า ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีฉันคู่ควรกับความรักที่ดีและความรักที่ดีมีอยู่จริง นะคุณณติยาความรักที่ดีมีอยู่จริงและฉันก็คู่ควรกับความรักที่ดี นะฉันดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิตคนที่ซื่อสัตย์ นะคะกัลยาณมิตรนะหรือหมออาจจะเชื่อว่าฉันเชื่อว่าฉันสามารถพัฒนา ขึ้นไปสูงสุดได้เท่าที่ฉันต้องการฉันเชื่อ ให้แทนที่ด้วยความเชื่อที่เราต้องการ นะ จากนั้นนะคะ ข้อที่7หน้าที่ของเราคือกลับไปทำให้จิตของเราอะสั่นคลอนกับความเชื่อเดิมให้ได้ ทำให้เกิดเดาทำให้เกิดความสงสัยกับความเชื่อเดิมให้ได้ทำให้สงสัยก็คือการถามตัวเองเมื่อกี้จริงป่ะ ไอ้ที่ฉันไม่เก่งจริงไหมโอ้กูเป็นหมอนี่กูยังไม่เก่งนี่ใครจะไปเก่งแล้วเนี่ยเฮ้ยโอ้ยให้เกียรติอาชีพครูด้วยนะฮะเป็นหมอไม่เก่งนี่ครูไม่กล้าเก่งเลยนะเนี่ยนะเข้าใจไหมเราทุกคนล้วนเก่งได้ในทางของเรานะคะครูก็มั่นใจว่ามันก็คงมีครูการแสดงที่เก่งๆอยู่ทั่วโลกแหละ แต่ครูไม่เอาเวลาครูไปเปรียบเทียบเขาครูเอาเวลาเนี่ยมาพัฒนาของครูใช่ไหมคะ มันมีมุมอื่นอีกไหมล่ะนะที่ทำให้เราเนี่ย เห็นความเชื่อนี้เช่นอย่างสมมุติว่า เพื่อนเราเจ๊งไอ้ที่โควิดห้ามทำธุรกิจมันมีมุมอื่นอีกไหม เขาอาจจะเจ๊งเพราะเขาไม่ได้ดูแลมันดีหรือเปล่า เขาอาจจะเจ๊งเพราะเขาไม่ได้ปรับตัวหรือเปล่าไม่เกี่ยวกับโควิดนะ ถูกไหม เขาไม่ได้ปรับตัวหรือเปล่าเขาไม่มีเงินหมุนเวียนหรือเปล่าเราดันไปเชื่อแบบนั้นอ่ะจริงๆอ่ะเขามันมีเหตุอย่างอื่นอยู่ ถูกไหมคะแม่ที่บอกว่าอย่าเสี่ยงแม่บอกว่าครอบครัวเราลงทุนไม่ได้หรอกพ่อครูก็เคยเป็น พ่อครูเคยพูดแล้วครูดันเคยเชื่อมันนี้มาด้วยตอนเด็กพ่อครูบอกว่า แม่ครูพ่อครูพูดหมดเลยว่าบ้านเราไม่มีหัวด้านการค้าขาย แล้วครูก็เชื่อแล้วหลักฐานอะไรพ่อไปลงทุนแล้วเจ๊ง พอครูมาย้อนดูใหม่พ่อเดี๋ยวก่อนพ่อลงทุนอะไรรู้ไหม ลงทุนแชร์แม่ชะม้อย ต้องเจ๊งไหมล่ะพ่อ เล่นแชร์ต้องยังไงแชร์แม่มณีแม่ชะม้อยแม่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเจ๊งอยู่แล้วแล้วพ่อครูลงทุนครั้งเดียวแล้วเจ๊งแล้วพ่อรับเชื่อไปแล้วว่า พ่อไม่มีหัวด้านการลงทุน พลอยทำให้ครูรับเชื่อไปด้วยว่าพ่อและเราทั้งตระกูลไม่มีหัวด้านการลงทุนซึ่งไม่จริงพ่อครูแค่ไม่ได้ศึกษาดีพอในวันนั้น พ่อครูแค่ไม่ได้ศึกษาดีพอถ้าพ่อครูศึกษาดีพอพ่อครูก็ทำได้เขาแค่ไม่ได้ศึกษาตัวครูกับพ่อก็ไม่เกี่ยวกันเห็นไหมคะให้เราเกิดความสงสัยใน ทุก ความเชื่อนั้นของเรา นะเราไม่เก่งจริงไหมไม่จริงเราแค่ไม่เชื่อเพราะว่าเราไปได้ยินอย่างหมอท่านแรกเนี่ย เราแค่ ฟังไอ้ โลกสะกดจิตฉันมาเยอะเกินไปเท่านั้นแหละที่ทำให้ฉันแบบสั่นคลอน นะคะใครเคยดูการทดลองอันนี้มั่ง divided class เดี๋ยวไปหาดูได้ใน YouTube นะมัน6นาทีครูเลยไม่อยากเอามาแต่ครูให้ดู ภาพอาจารย์อันนี้ คือเขามี a class divided เนี่ยมันเกิดขึ้นด้วยอาจารย์ท่านนี้นะคะ น่าจะชื่ออาจารย์เอเลียต อาจารย์เนี่ยเขาอยู่ในยุคที่ตอนนั้นน่ะคนดำถูกทำร้ายเยอะมากรู้สึกมาร์ตินลูเทอร์คิงจะถูกฆ่ามั้งหลังหรือ น่าหลังจากเหตุการณ์ที่รุนแรงเรื่องของสีผิว อาจารย์คนนี้เขาก็เลยทำการทดลองขึ้นมาอันหนึ่ง การทดลองอันนี้อาจารย์เขาก็เข้าไปในห้องนะเจตนาของอาจารย์คือเจตนาจะชี้ให้เห็นว่าเมื่อเราแบ่งแยกกันนะมันเจ็บปวด อาจารย์เขาก็เลยบอกว่าโอเคเราต้องแบ่งแยกกันไหมแล้วมันมีเด็กคนหนึ่งตอบมาว่าก็คนดำไม่ควรได้อะไร อาจารย์เขาถามว่า why is that ทำไมมันต้องเป็นแบบนั้น ก็ เด็กก็ไม่รู้เพราะว่าฟังจากพ่อมาไงพ่อเป็นคนขาวแล้วเกลียดคนดำมาเหมือนกันครูเขาก็เลยทำตัวอย่างขึ้นมาโดย ทำการทดลอง หลอกเด็ก บอกว่า รู้ไหม ฉันเนี่ยเป็นคนที่ตาสีฟ้าครูเขาตาสีฟ้า รู้ไหมว่าคนที่ตาสีฟ้าฉลาดกว่าคนที่ตาสีน้ำตาล ไอเด็กตาสีน้ำตาลก็ตกใจเลย จริงเหรอนะฉะนั้นคนที่ฉลาดกว่าจะต้องได้รับอภิสิทธิ์มากกว่า โดยคุณจะได้พักก่อนคุณจะได้กินก่อนคุณจะได้เล่นก่อนนะแล้วฉัน มีคอล่าเขาเรียกอะไรปกอ่ะมีปกสีดำเหมือนแผงคออ่ะจะไปแขวนไว้ที่คอของคนตาสีน้ำตาลเพื่อให้รู้ว่าคนตาสีน้ำตาลน่ะจะต้องรอคุณไม่มีสิทธิ์คุณไม่สามารถเล่นได้ที่สนามเด็กเล่นอันนี้คุณต้องไปเล่นสนามเด็กเล่นไกลๆคือทำให้แบบดีวายแบบแบ่งแยกอย่างชัดเจนเลยไอเด็กสีน้ำตาลนะคะก็แบบโหหมองมากเลยอะนะแถมโดนไอเด็กสีฟ้าบูลลี่ด้วยเด็กสีตาสีน้ำตาลทั้งๆที่เป็นคนขาวเหมือนกันนะเด็กตาสีน้ำตาลอีกวันนึงก็บอกว่า ฉันไม่ชอบเลยฉันเกลียดมาก I hate to my gut เลยคือเกลียดลงกึ๋นเลยอะเกลียดลงจิตเลยแบบฉันเขาเรียกฉันเขาล้อฉันครูถามเขาล้อหนูว่าอะไรไอ้ตาสีน้ำตาล เนี่ยจากไม่เคยเป็นปมเป็นปมขึ้นมาช่างนั้นน่ะถูกไหม ไอ้ตาสีน้ำตาลฉันชอบฉันไม่ชอบเลยฉันไม่ชอบครูก็บอกว่าข่าวดี เมื่อวานน่ะฉันหลอกพวกเธอ เพราะจริงๆตามงานวิจัยเนี่ยคนตาสีน้ำตาลน่ะฉลาดกว่าคนตาสีฟ้า เอาละค่ะโลกเปลี่ยน ไอเด็กตาสีน้ำตาลพอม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 ขึ้นมาเลย แล้วไอเด็กตาสีฟ้าก็แบบ ช็อกอะช็อกเลยแล้วครูบอกว่าเด็กตาแล้วเขาก็หันไปถาม อาจารย์ก็หันไปให้หลักฐานนี่คือการสร้างขาโต๊ะนะหันไปหาเด็กคนหนึ่งสมมติเด็กคนนั้นชื่อจอนจอนทำไมวันนี้ยูไม่ใส่แว่นตามา ไอ้จอนก็บอกว่าผมลืมครับ อ๋อ ลองหันไปดูสิว่าจอนตาสีอะไร จอนตาสีฟ้า เห็นไหมตาสีฟ้าลืมแล้วหันไปดูเอมมี่สิเอมมี่ตาสีน้ำตาล ยังใส่แว่นมาเลยเห็นไหมเห็นไหม นะครูเขาเปลี่ยนฐานความเชื่อแบบนี้ไอ้จอนแบบอึ้งเลยนะคะแล้วครูก็บอกว่าทุกคนถอดปลอกคอออกมาแล้วคุณที่เป็นสีน้ำตาลไปคล้องคอคนที่เป็นตาสีฟ้า โอ้โหตาสีฟ้ามีเด็กคนนึงแบบล้มลงไปแบบคือแบบโนอย่างเงี้ยลงไปอ่ะแล้วอาจารย์บอกเห็นไหมคะคนตาสีฟ้าจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เพราะ IQ เขาไม่ดีเนี่ย แล้ว ทุกอย่างสลับหมดเลยคุณจะต้องเข้าห้องช้ากว่าคนอื่นเล่นห้ามคือทำทุกอย่างเหมือนที่ตาสีน้ำตาลทำคุณรู้ไหมว่าพอหลังจากจบเนี่ยนอกเหนือจากจุดประสงค์ที่อาจารย์บอกว่าเด็กเนี่ยจะไม่แบ่งแยกกันแล้วคือเด็กเนี่ยกลับมาแล้วบอกไม่ผมจะไม่แบ่งแยกอีกแล้วเอาถอดออกมันเหมือนกับใส่สร้อย เหมือนมีคนล่ามโซ่เราไว้แล้วเด็กก็กอดกันรักกัน แต่สิ่งที่มันเหนือกว่าแค่เขารักกันไม่แบ่งแยกสีผิวคือ อาจารย์ได้ทำความเชื่อในการทดลองนั้นด้วยในวันแรก เอาเด็กตาสีน้ำตาลมาเล่นเกมเกมหนึ่ง เล่นเกมการ์ดอะไรบางอย่าง พบว่า เด็กคนที่เป็นตาสีน้ำตาลในวันแรกที่เชื่อว่าตัวเองเนี่ยห่วยแตกใช้ไม่ได้เนี่ยนะ ทำเวลาได้5นาทีกว่าจะเล่นเกมนี้จบ ในขณะที่วันที่2พอรู้ว่าตัวเองเนี่ยฉลาดขึ้นมา สามารถทำเกมเดิมนะคะแต่ไม่ใช่โจทย์เดิมนะแต่เป็นเกมเดิมแต่เป็นโจทย์ใหม่ ได้ในเวลา2นาทีครึ่ง นะคะ2นาทีครึ่งไปดูกลุ่มตาสีฟ้าค่ะกลุ่มตาสีฟ้าวันแรกใช้เวลาก็ประมาณเดียวกัน4นาทีเกือบ5นาทีนะคะ ปรากฏว่าวันที่2เวลาเพิ่มขึ้นมานะคะเป็น5นาที6นาที ทันทีที่คุณเชื่อ จิตคุณจะทำให้คุณได้ผลลัพธ์แบบที่คุณเชื่อ เด็กอะค่ะจากวันที่เฮ้ยฉันยังไม่เคยรู้เลยว่าฉันต้องเก่งหรือฉันไม่เก่งวันที่โลกบอกว่าอาจารย์เห็นไหมคนที่เรานับถือบอกว่าเราอะมีงานวิจัยมาบอกด้วยว่าตาสีไหนเป็นคนฉลาดมันเปลี่ยนไปแบบนั้นเลย นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าข่าวดีอยู่ตรงนี้ค่ะ คุณสามารถเปลี่ยนความเชื่อของคุณได้ คุณสามารถสั่งจิตลงไปได้เลยว่าความเชื่ออะไรที่คุณต้องการให้เป็น ฉะนั้นกลับเข้าไปเลยนะคะ ความเชื่อไหน ที่คุณต้องการและเวลาที่คุณเขียนความเชื่อใหม่ คุณไม่จำเป็นจะต้องเขียนให้มันเวอร์ไปเลยจนจิตคุณแบบต่อต้านเช่นบอกว่าจากคุณบอกว่าฉันเป็นคน พูดไม่เก่งสมมุตินะฉันเป็นคนพูดคล่องมากจิตคุณจะไม่เชื่อ ถูกไหมคะคุณสามารถเปลี่ยนเป็นฉันสามารถพัฒนาการพูดให้เป็นนักพูดที่ดีได้อย่างนี้จิตมันจะพอไหวพอไหวเว้ยพอไหวเว้ย สมมุติเราไม่กล้าลงทุนแล้วเราไปบอกว่า ฉันสามารถ รวยพันล้านได้จิตคุณอาจจะยังไม่เชื่อวันนี้ใช่ไหมคุณบอกได้เลยว่าฉันสามารถ ศึกษาพัฒนาและเติบโตสร้างธุรกิจ แบบที่ฉันต้องการได้เอาอย่างนี้ไปก่อน โอเคไหมคะ พิมพ์ความเชื่อที่คุณต้องการเปลี่ยนลงมาให้ครูเห็นเลยค่ะ พิมพ์ความเชื่อที่คุณต้องการเปลี่ยนพิมพ์มาให้ครูเห็นเลย มีคนบอกหนูกลัวการพลัดพรากที่จะไม่มีพ่อมีแม่อีกแล้วต้องทำยังไงอันนี้ต้องสอนปัญญาเดี๋ยวครูจะสอนตอนท้ายๆนะคะอันนี้ต้องสอนทางปัญญา นะคะเพราะมันเป็นเรื่องปกติต้องรู้ก่อนว่าเป็นปกติเวลาที่เราจะเขียนความเชื่อความเชื่อนั้นจะต้องเป็นบวก ไม่มีคำว่าจะอยากต้องไม่ควรคือฉันเชื่อว่าฉันมีคู่ครองที่ดีให้เชื่อคำนี้ไปเลยอย่าไปบอกว่าฉันเชื่อว่า อย่างเมื่อกี้สักวันฉันจะอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้จิตมันจะไม่อ่านหรือเป็นคำว่าไม่ไม่ได้ฉันเชื่อว่าฉันไม่กลัวอะไรฉันเชื่อว่าฉันไม่โง่จิตจะไม่อ่านคำสั่งที่เป็นมีคำว่าไม่เหมือนถ้าครูเขาบอกว่าทุกคนคะไม่มองเห็นลูกบอลสีแดงบนมือครูไม่มองเห็นสิคะลูกบอลสีแดงไม่มองเห็นลูกบอลสีแดงเป็นไงคะแดงเถือกเลยถูกไหมคะ จิตมันจะแวบขึ้นมาฉะนั้นถ้าคุณจะสั่งจิตคุณต้องสั่งเป็นคำสั่งที่เป็น positive เป็นคำสั่งที่เป็นบวกเช่นฉันเชื่อนะใช้คำนี้ฉันมีฉันเป็นฉันสามารถหรือฉันเชื่อได้เลยฉันเชื่อว่าฉันมีคู่ครองที่ดีได้ฉันเชื่อว่าฉันพัฒนาได้ฉันมีความสามารถในการพัฒนาตัวเองให้ใช้คำเหล่านี้นะคะแล้วพอคุณเอาคำเหล่านี้มา คุณจะต้องสั่งจิตตัวเองลงไปนะคะอย่างตั้งใจ สั่งจิตตัวเองลงไปอย่างตั้งใจ ต่อเนื่อง10ครั้งเช้า10ครั้งเย็น21วันนะคะด้วยทีท่าและน้ำเสียง และ feeling ที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณเชื่อมันถึงจะลงจิตและให้อำนาจมากกว่าเสียงนกเสียงกาที่มาพูดกับคุณ เหมือนอันนี้เมื่อกี้ที่คุณเขาบอกคุณหมอให้พูดเลยฉันเชื่อว่าฉันมีความสามารถฉันเชื่อว่าฉันพัฒนาได้ฉันมีความเข้มแข็งในจิตใจคุณจะสร้างความเชื่ออะไรก็ได้ฉันมีความเข้มแข็งในจิตใจความคิดเห็นของคนอื่นมีมาเพื่อให้ฉันพัฒนาความคิดเห็นของคนอื่นมีมาเพื่อให้ฉันพัฒนาฉันสามารถแยกแยะความคิดเห็นที่จำเป็นและไม่จำเป็นออกไปได้ฉันสามารถแยกแยะความคิดเห็นที่จำเป็นเอามาใช้ในชีวิตได้ นึกออกไหมคะให้คุณเขียนทุกอย่างที่คุณอยากจะทำแล้วคุณจะต้องพูดมันซ้ำๆต่อเนื่อง21วันเป็นอย่างน้อย ถ้าอยากเปลี่ยนแบบชนิดเปลี่ยนนิสัยเลย6เดือน ให้คุณพูดความเชื่อนี้แบบตั้งใจลงไป งานวิจัยตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก เขาเอาเด็กนะคะเอาเด็กเนี่ยมานั่งดู วิดีโอดิสนีย์แลนด์นะคะให้ดูการ์ตูนดิสนีย์แลนด์ด้วยแล้วก็ให้เป็นวิดีโอพาเด็กคนนี้ไปดูเหมือนท่องเที่ยวในดิสนีย์แลนด์เหมือนเป็นรีวิวดิสนีย์แลนด์อ่ะนี่คือเครื่องเล่นนู่นนี่นี่นั่นและให้เด็กกลุ่มนี้ดูวิดีโอนี้ซ้ำๆๆๆปรากฏว่า พอผ่านไปค่ะผ่านไปหลังจากนั้นประมาณสักครูจำไม่ได้ว่าคือหลายปีหลังจากจบการทดลองเชื่อไหมว่าเขาเอาเด็กกลุ่มนี้มาถามว่าพวกหนูเคยไปดิสนีย์แลนด์ไหมลูก เด็กทุกคนตอบว่าเคย สมองมนุษย์มันซื่อแค่นี้ค่ะคุณต้องใช้1ของคุณมาหลอกอีก99นี้ให้ได้ เด็กบอกว่าเคยทั้งที่ 100% เด็กกลุ่มนี้ไม่มีใครเคยไปเลยสักคน จิตของเราค่ะเมื่อได้ยินซ้ำๆจิตมันจะค่อยๆเชื่อไปเองเหมือนเวลาที่คุณฮัมเพลงอ่ะคุณไปได้ยินเพลงอะไรใหม่ๆแรกๆคุณก็ร้องไม่ได้แต่คุณฟังมันซ้ำๆๆๆๆอยู่ดีๆอ่ะคุณเดินอยู่เพลงนี้มันก็จะขึ้นมาเป็นอัตโนมัติของมันเองจิตมันง่ายแค่นั้นเลยค่ะคุณจะสร้างอัตโนมัติแบบไหนในจิตคุณต้องสร้างสิ่งนี้ซ้ำๆโดยการที่แทนที่เราจะบอกฉันเป็นคนมั่นใจอย่างนี้ไม่ได้คุณต้องพูดด้วยน้ำเสียงท่าทางกายภาพที่สอดคล้องกันฉันเป็นคนมั่นใจฉันเป็นคนมั่นใจฉันเป็นคนมั่นใจฉันเชื่อว่าฉันทำได้ฉันเชื่อว่าฉันทำได้ฉันสามารถประสบความสำเร็จได้ฉันเป็นที่รักฉันเป็นคนเมตตาฉันเป็นคนอ่อนโยนให้น้ำเสียงและท่าทางของเราสอดคล้องกับสิ่งที่เราพูดไปด้วย โอเคไหมคะโอเคงั้นเราลองพูดพร้อมกันเอางี้ดีกว่ายืนดีกว่ายืน ขยับร่างกายหน่อยขยับร่างกายหน่อยโอเค ยืนนะคะ มา ถ้าสิ่งที่คุณพูดเป็นสิ่งอ่อนโยนให้พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนถ้าเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นให้พูดด้วยน้ำเสียงที่ firm และท่าที่ firm ต้องมีท่าประกอบด้วยทุกครั้งที่คุณทำท่าจะทำให้เคมีในร่างกายของคุณหลั่งและสอดคล้องเช่นมีงานวิจัยว่ายืนท่านี้ นะคะยืนท่านี้นานๆเนี่ยก็จะทำให้เทสโทสเตอโรนฮอร์โมนแห่งความมุ่งมั่นและพลังจะเกิดขึ้นจะทำให้คนหายอาการตื่นเต้นตื่นกลัว หรือถ้าคุณเอามือจับไปที่หัวใจท่านี้ ก็จะทำให้ฮอร์โมนออกซิโตซินฮอร์โมนแห่งความรักหลั่งออกมาอย่างต่อเนื่องโอเคไหมคะท่านี้ก็จะทำให้เทสโทสเตอโรนหลั่งออกมานะคะต้องแข็งแรงนะไม่ใช่ ฉันเป็นคนมั่นใจ อย่างนี้ไม่ได้นะคะแข็งแรงเสียงดังฟังชัดพร้อม10 ครั้งนะคะ1 2 3ครั้งที่1ค่ะ ดีมากค่ะครั้งที่2ครั้งที่3ค่ะ ครั้งที่4ครั้งที่5เห็นภาพไปด้วยเห็นภาพตัวเองด้วยครั้งที่6ดีมากค่ะครั้งที่7เห็นภาพไปด้วยครั้งที่8ยิ้มด้วยยิ้ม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 ครั้งที่9ชัดหน้าขึ้นหน่อยให้สมองส่วนหน้าทำงานครั้งสุดท้ายเสียงดังฟังชัด โอเคปรบมือดังๆให้กับตัวเองนะคะ สิ่งนี้นะคะ คุณจะต้องทำอย่างนี้เช้า10 ครั้งเย็น10 ครั้งหรือจะมากกว่านั้นยินดี ที่บอก10 ครั้งเช้าเย็นนี่คืออย่างน้อยยิ่งโดยเฉพาะก่อนนอนและตื่นนอนเพราะเวลาที่ก่อนนอนตื่นนอนสมองคุณจะเข้าสู่คลื่นที่เรียกว่า theta wave theta wave จะเป็นคลื่นที่จะทำให้ลงจิตง่ายมากง่ายมากฉะนั้นเวลาตื่นมาก่อนนอนกับ ตื่นมาเนี่ยอย่าไปดูมือถือก่อน อย่าไปรับข่าว negative อย่าไปดูหนังอะไรที่ไม่ดีก่อนนอนนะคะ ก่อนนอนเนี่ยคลื่นมันจะเปิดมากและลงจิตได้ง่าย ให้คุณทำสิ่งนี้ก่อนนอนและหลังจากที่ตื่นสิ่งแรกเลยโอเคนะคะแล้วหมอจะเห็นเลยว่า เสียงคนอื่นจะเบาลงเพราะเสียงเราอ่ะมันมีอิทธิพลมากกว่า